ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองยี่ วันนี้เราจะมาสอนผ่านเกมเด็กดวงซวยภาคห้ากันนะครับ เห็นหลายคนไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยมาสอน สำหรับใครเห็นคลิปนี้ก็อ่านี่เลยนะครับ ผมผ่านมาแล้ว เลื่อนไปอันที่หนึ่งเลย อ่า วันที่หนึ่งฝนตก เอ้ย ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะ นี่ก็เอาเสื้อกันฝนตรงนี้มานะครับ ที่ป้ายยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ไปจากนั้นก็ รอ เอ้ยไม่ต้องรอก็ได้ โดดลงไปเลย โดดลงไปในนี้ครับ เพราะมันจะมีฟ้าผ่า โป้ง เออ จ้า เย้ ออกมาได้แล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส อื้อหือ แจ่มใสมากเลย เย้ ผมผ่านแล้วครับ มา ต่อไปวันที่สองนะครับ วันที่สอง ปลาทอด เฮ้ย หนาวจังเลย อยากตกปลา เฮ้ย ได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เออ ผมคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไปตกปลา เนี่ย อ๋อ นี่นะครับ วิธีการ นี่ตกได้แล้ว ฮ่าฮ่า มานี่เลย นี่ <coughs> เว้ย อะไรเนี่ย วันนี้ วันนี้มาอะไร ตัดผมเหรอ โอ้โห ตัดผมอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้น้ำยาปลูกผมนะครับ ทุกคนอย่าพยายามอย่าอย่าไปใช้มันนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงมัน เพราะมันจะทำแบบนี้กับคุณ คุณต้องระวังนะครับ คุณต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะมันจะงอกกลายสับปะรด อ่า ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันจะงอกกลายสับปะรดแบบนี้มาเอาดีๆ ใช้แว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่องดู จากนั้นก็ดึงดึง ดึงเส้นผมออกมา อ่า เส้นผมออกมาแล้วนี่ เย้ คุณผ่านแล้ว อ่าวันต่อมานะครับ โยมมาทูตมาเอาตัวครับ โอ้ ความตายวันนี้ ไม่นะผมไม่เอานะครับเก็บปากกาตรงนี้ไว้นะครับ หยุด stop please อ่านี่ พอหยิบปากกาแล้วนะครับ แล้วก็หยิบลูกโป่งตรงนี้มา อ่าพอหยิบแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นหน้าเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ไอเด็กนี่ถือ นี่ จากนี้เขาก็จะเอาตัวเรานะครับ นี่ เฮ้ เย้ รอดแล้ว เอออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย ทำไมมีเส้นนะ คืออะไรเนี่ย อ่า นี่นะครับ มาเตะบอลกัน วันนี้เรามาเตะบอลกันเลย เอาล่ะ เฮ้ยเพื่อนนายต้องทำให้ได้นะ ได้เลย เดี๋ยวขอไม้ นี่แน่ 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 เอ๊ะ ลองเอาตีหัวตัวเองหน่อยดิ เออเออเออ เอ้ย เป็นไรอ่ะ เออ โอ้ยครูครับรอวิญญาณผมด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆมา <laughs> ตีหัวไอ้บ่าวนี่ <coughs> แล้วก็เก็บวิญญาณมา จากนั้นก็เอามาให้ตัวเอง แล้วก็ทำการ อย่าเตะ นี่ โอ้โห อย่างตึง <coughs> อ่า และด่านต่อไปนะครับนี่ กินผัก โอ้โห ผมไม่อยากกินผักครับ เฮ้ย ไม่นะ โอ้ย ผมเจอนม ผมกินนมแทนได้ไหมอ่ะ ฮะ ใส่นมลงไปในแก้วได้ไหม ไม่ได้ หยิบ ไม่ได้ ใส่นมลงไป แล้วก็ปั่น ใส่ผลไม้ลงไป แล้วก็ปั่น โอ้ไม่น่ากินเลย คืออะไรอะ โอ้โห ใบเขียวจัง อ๋อน อืม กินหมดแล้ว อ่าด่านต่อไปนะครับนี่เรื่องโอ้ขี่จักรยานยังไงไม่รู้ไปติดตรงพุ่มไม้ไปติดตรงนี้นะครับ นี่ดวงจันทร์ที่กลายเป็นกล้วยนะครับ มันมี part สองด้วยนะครับเออเดี๋ยวผมจะทำแบ่งเป็น part part แล้วกันอันนี้ part หนึ่งแล้วกันนะครับ ลิงลิงมาเอามา อ่านายพวกนายกินซะ อืมอร่อยจังเลย ผมจะทำให้ถึงก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าบุกเมืองแล้วเดี๋ยวค่อยจบนะครับ เพราะว่ามันนานไง <laughs> มันนาน เย้ ผ่านแล้ว อ่านะครับ นี่นะครับก็อดซิลล่าเอ้าก็อดซิลล่าไหน เอ้าไหนก็อดซิลล่า อย่าบอกนะว่ามันถึงด่านยี่สิบห้า โอ้ยไกลมากอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ถึง เอ่อ เอ่อตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตรงเนี้ย โอเค เพราะว่ามันนานไง <coughs> เอาต่อเลยเจ้าหญิง ดึงดาบนะครับแล้วต้องดึงดาบ เอาขวานอันนี้มาก่อนเพื่อให้ไฟติด ไฟไม่ติดไงขวาน แล้วก็เอาปลั๊กไฟมาไม่ต้อง ผม <coughs> ผมอยากจะบอกนะครับว่า ไอ้ขวานเนี่ยไม่ต้องเอาให้ถือไม่ต้องเอาให้เด็กดวงซวยถือก็ได้ครับ แต่แต่ผมอยากถือครับมันทีมันเท่ เนี่ยแล้วก็เสียบปลั๊กไว้ เสียบปลั๊ก จากนั้นก็ดึงอ่า <coughs> ได้แล้วเป็นไง ว้า เย้ได้แล้ว <coughs> อ่ะเราต่อไปนะครับเอาเสื้อ เสื้อพละ นี่เสื้อพละเราเปียกอยู่เลย ต้องใช้ปากกานี้ วาดดวงอาทิตย์แล้วก็หยิบมาจากนั้นก็ดวงอาทิตย์ อือเอาดวงอาทิตย์มาใส่ หยิบดวงอาทิตย์มาไม่ได้เลย <coughs> ใส่ใส่ โอ้มาแล้ว <coughs> ไปด้วยครับอะไรครูอะไรครับนี่ ได้เล่นแล้ว <coughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่น วิว ต่อนะครับต่อเลย ด่านที่สิบ แมลงวัน เซ็นเซอร์แมลงวันซะหน่อย เราจะต้องใช้ไอ้นี่ป่ะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะต้อง เรียกแม่มา แม่ครับ แม่อยู่ไหน ผมก็จะไม่ได้เอานี่ไง รีโมท อ๋อเนี่ยเราต้องวาดเออ ซัมมอนที่ซัมมอนแม่ <laughs> นี่แม่มาแล้วเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยโอ้โหแกไอ้แมงวันบ้า <laughs> เย้ ผมกลัวแมลงวัน คนอะไรกลัวแมลงวัน กินน้ำแข็งใสดีกว่า เออเราจะต้องเอาน้ำชาตรงนี้นะครับไปเวฟ โอเค แล้วก็เอาออกมาจากนั้นก็ตั้งตัวนี้ แล้วพอมันกินจนเออหนาวอ่ะโอ้ยไปกินน้ำชาร้อนๆอ่าสดชื่น อ่า เย้สดชื่นจังเลย ด่านที่สิบสอง ไอศครีม โอ้ยไอไอศครีมจังเลยแฮะอ๋อนี่เอาเงินไปดิ เออขอไอศครีมหนึ่งแท่งครับว่าแต่ทำไมเป็นเป็นอย่างนี้เนี่ย อุ้ย แล้วก็หยิบลูกไอศครีมมาแล้วก็ เอามาให้นี่ แล้วก็ เอา ลูกบอลอีกอันมาแล้วก็ใส่ <coughs> จากนั้นก็เริ่ม ไม่แน่ฮ่าฮ่า ไงล่ะ นี่ อ่านะครับด่านต่อไปนั่นก็คือ ไอ้นี่นั่นเองใกล้จะสุดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เอ่อทำให้ถึงก็อดซิลล่าเลยดีกว่านะครับคลิปคลิปต่อไปจะได้ไม่ต้องทำแล้ว เออนี่ อันนี้เห็นหลายคนไม่ค่อยผ่านกันนะครับ นะ เราก็ต้องเอาให้ไอ้นี่นะครับไอ้ คนนี้เล่น เย้ ฮ่าฮ่า แล้วก็หยิบ ยู เอฟ โอ มาจากนั้นก็ใส่เหรียญในตู้นะครับ แล้วก็เอา ยู เอฟ โอ ไป ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ดิ อ่านี่ไง นี่ แล้วก็จัดการคีบมาเลย นี่แล้วก็ มา มาเลยเจ้า ยู เอฟ โอ มาไหนพี่ผมมา อ๋อพี่ผมมาแล้ว เฮ้พี่ออกมาได้แล้วน้อง ฮะ ผมจะทำให้ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับโอเค เท่าที่จำได้ ที่อันนี้ เอาอันนี้ออกนะครับสปริงตรงนี้ แล้วก็เอาของไอ้เจ้านี่มาสีเหลืองแล้วก็เอา อันนี้ใส่ลงไปแทน แล้วก็ใส่นี่ลงไป จากนั้นก็ไป เย้ โอ้โห มาก็ซิล่า บุกโลกเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เราจะต้องเอาเจ้านี่ขึ้นไปก่อนนะครับไอ้เพื่อนสองคนนี้ มาแล้วก็เปิดประตู นี่ จากนั้นขึ้นไป แล้วก็เอาพวกนี้มาแล้วก็ถ่าย ว้าวตอนนี้มีก็อดซิลล่าบุกเมืองแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยพวกนายไม่รอฉันเลยอะ หยิบเครื่องดื่มตรงนี้มานะครับน่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังแหละ มา อุ้มอุ้มอุ้มอืม มีพลังย่าบินได้ด้วย ชอดูซะ ไฟ เดี๋ยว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  มีความไหล เฮ้ ไฟ จอนี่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 เป็นไงเป็นไง เป็นไงอ้า อ่ะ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  โอ้ยแย่แล้วพวกเราจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ยวิกฤตนี้อย่าอย่าอย่าไม่ไหวนะ บินหนีไปเลยบินหนีไปเลย เย้ขอบคุณมากด้วยเด็กลูกช่วย อ๋อเดี๋ยวผมขอแถมให้นะครับ ผมขอแถมให้นะครับ อันอันนี้เห็นหลายคนไม่ผ่านกันเยอะมากเลย เอออันเนี้ย อันนี้นะครับ แม่มดนะครับวันที่สามสิบ เอาขอนเอาไม้ตรงนี้มา แล้วก็จุดไฟตรงนี้ เอาขนมปังมา แล้วก็ มากดกิ่ง พอแม่มดออกมา แล้วก็ เปิดตรงนี้นะครับเป็นรหัส รหัสตรงนี้นะครับ กดไป เอ่อมี ผ่านแล้ว ได้กุญแจมา พอได้กุญแจแล้วนะครับแม่มดก็จะกลับมา เราก็จะต้องเอาขนมปังให้ อันนี้กินนะครับ ให้นกกินแล้วก็ไขกุญแจ เย่ ออกมาอาชึบอาชึบ อาชึบชึบ ย่องอ้าไปได้แล้วอ้า อ้าช่วยด้วยโอ้ยแกเนี่ยผู้ไม่เข้าประตูของฉัน เย่เย่ผ่านแล้ว ตรงตรงที่ผมเห็นว่ามันยากๆนะครับ ตรงที่ผมว่ามันยากนะครับ ผมก็จะให้ทุกคน อ่าอันนี้นะครับ ผมว่ามันก็ยากนี่เออ อันนี้นะครับ แต่อันที่ยากที่สุดไม่ใช่อันนี้และก็ไม่ใช่อันอันเมื่อกี้ด้วย ต้องไขอันนี้ก่อนจากนั้นจากนั้นก็ เลื่อนอันนี้ แล้วก็จะได้อันนี้นะครับคุณ โอ้โหน้ำมาเต็ม อ่าเนี่ย และก็ ทุกคนจะต้องใส่ให้ถูกนะครับ อันนี้น่ะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ ถูกต้อง ชึบอะชึบอะชึบ อย่า เอ๊ะอ้าช่วยด้วยอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก เอาใหม่นะคะเอาใหม่ ทำวิธีการเดิมเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาเอา ชุบชุบอ่าได้แล้ว อ่าช่วยด้วย เน้นเน้นหนีแล้วหนีแล้ว เอ๊ะเหนียวมาได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า มาอันนี้อันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวแถมให้อีกเป็นเด็กดวงซวยภาคสี่นะครับ นั่นก็คืออันนี้นะครับที่หลายคนไม่ผ่านเห็น หลายคนไม่ผ่านกันเยอะ เองอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ไอเครื่องเล่นดนตรี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไออันนี้อ่ะ อันนี้นะครับสโนไวท์นะครับอันเนี้ย อันนี้เห็นหลายคนไม่ผ่านกันเยอะ นี่นะครับ เราก็ต้องใส่ให้ถูกต้อง เริ่มจากสีแดง สีฟ้า อ่านี่ นี่นะครับ เอาขนมปังออกมาแล้วก็เอานี้มา เนี่ยหาหาชีส โอเค กิน มัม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 อร่อยจังเลย กินอันนี้ อืม หิวอีกกินขนมปังอืมอร่อยไม่หิวแล้ว ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว เฮ้ยไปดีกว่า เย้ เจ้าเด็กดวงซวย อ่าผมบอกว่าผมจะแถมให้ใช่ไหมครับเด็กดวงซวย นี่นะครับเด็กดวงซวยภาคสี่ อันนี้นะครับเห็นหลายคนไม่ผ่านกันเยอะมากเห็นหลายคนบอกว่ายากนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับไอเนี่ยเลยเนี่ยเนี่ย ผมก็ใช้ ผมจำเป็น ต้องใช้คำใบ้เลยนะครับมันยากจริง นี่คำใบ้ตรงนี้นะครับ นี่ เขาบอกว่า เออเออช่างมันแล้วกัน <laughs> ต้องเปิดน้ำตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้อันนี้โผล่ขึ้นมา จากนั้นก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับ จะต้องดูโปสเตอร์นี้นะครับ สีฟ้า สีแดง โอเคแล้วก็ สีเขียว โอเคเปิดได้นะเอากุญแจมา ไขเลย ไป ให้ทุกคนแอบอยู่หลังประตูนะครับประตูตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะฮ่อมันอยู่ไหนเนี่ย อาชิบ เออไม่มีเหรอเฮ้ย มันอยู่ไหนอ่ะเออเออเออตรงนี้หรือเปล่านะ
เออจ้า
นี่แน่ เออไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย ไปเถอะไปเถอะขอร้องไปไปไปเถอะไปแล้ว
อืมเออ เออ ไปดีกว่า ทุกคนอย่าออกไปนะครับเพราะมันรออยู่หน้าเพราะมันรอตรงนั้น ทุกคนจะต้องมุดตรงนี้ไปนะครับ ทางออกตรงนี้
เฮ้ยแต่ฉันไม่กล้ามุดใจแล้วเออน้อยแหละแก
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่กล้ามุดเฮ้ยโดดก็ได้เว้ย
เอ้ยอยู่ไหนเอ้ย
อ่ะ ยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้หายไปแล้ว เฮ้ย เอาสวัสดีพวกนายเย่ ว่านายไม่หายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย
เอ้ยน้อยเด้แก
อุ้ยหนูนี่เก้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเย่ ผมขอแถมให้อีกอันนึงนะครับ เฮ้ยอาบน้ำดีกว่า ชึบเอาผ้ามาเช็ดซะหน่อยละกันชึบเอาหมวกมา อ้ายใส่อาบน้ำดีกว่าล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 า ตึ๊ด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  ลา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  ชึบเป็นน้ำ นี่อาบน้ำเสร็จแล้วโชว์รักแร้หน่อย
บายบาย